ในส่วนของชะอมค่ะ เตรียมชะอมมา1กรัม หลังจากได้ชะอมมา1กรัมเสร็จแล้วเลือกเอาเฉพาะส่วนอ่อนของยอดชะอม ส่วนแข็งนะคะ แข็งๆไม่เอาค่ะ เอาแต่ส่วนอ่อนๆ ตอนนี้ชะอมเราก็เลือกได้ยอดอ่อนแบบนี้แล้วนะคะนำไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยแล้วผึ่งไว้ให้แห้ง หลังมาล้างน้ำนะคะ ผึ่งใส่กระชอนไว้แบบนี้ค่ะ ให้แห้งอย่าให้มีน้ำ ส่วนผสมต่อไปที่เราเตรียมหอมนะคะ หอมเตรียมมา4หัว กระเทียม กระเทียมนี่จะเป็นกระเทียมแบบกลีบใหญ่นะคะ กระเทียมเขาเรียกกระเทียมจีน แล้วก็พริกชิพริกจินดาสูตร6เม็ด ถ้าใครชอบเผ็ดมากเพิ่มพริกได้ ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยนะคะ ลดพริกได้นะคะสำหรับพริก วิธีที่สะดวกในการทำหอมจากสี่หัวใหญ่เมื่อกี้เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆ กระเทียมจาก3หัวใหญ่ๆ3กลีบใหญ่ๆเมื่อสักครู่นี้เราก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เวลาเราเอาไปโขลกจะได้โขลกแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เอาพริกใส่ครกไป กระเทียมนี่ใส่ไปหมดเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่น เกลือป่นนี่ใส่ลงไปครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็ตำส่วนผสม พอส่วนผสมเราตำมาพอแหลกๆขนาดนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนผสมต่อไปตะไคร้ซอย ตะไคร้ซอยนี่ใส่ลงไป2ต้นนะคะ ตะไคร้ซอย ต่อไปข่านะคะ ใส่ข่าลงไป ข่านี่เราจะซอยชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ข่าซอยชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ประมาณ1หัวแม่มือนะคะ ข่า เสร็จแล้วเราก็จะตำส่วนข่าตะไคร้ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอข่าตะไคร้เริ่มละเอียดแล้วนะคะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใส่ก็คือหอมแดง เอาหอมแดงมาใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ เสร็จแล้วตำหอมแดงให้แตกๆ ส่วนผสมสุดท้ายนะคะกะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปประมาณปลายช้อนแบบนี้นะคะ ใส่กะปิลงไป หรือถ้าบางคนที่ตวงก็1ช้อนชานะคะ ใส่กะปิลงไปโขลกอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะ เตรียมเนื้อหมูบด เนื้อหมูบดที่เตรียมมา3ขีดหรือว่า300กรัม กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะ หลังจากเราตักเครื่องแกงออกหมดแล้ว เราใส่น้ำล้างครกนิดหน่อยนะคะ น้ำล้างครกเราไม่ต้องทิ้งนะคะ หัวน้ำมันร้อนใส่น้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ระหว่างที่เราผัดฉีดน้ำปลาลงไปเล็กน้อย แล้วก็ผัดต่อ น้ำปลาจะช่วยให้น้ำพริกเครื่องแกงที่เราผัดนี่หอมมากขึ้นนะคะ หลังจากใส่น้ำปลาลงไปแล้ว ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เราไม่ต้องตัดเยอะนะคะ นิดหน่อยพอนะคะ ผัดให้เข้ากัน เนื้อหมู3 ขีดของเราเมื่อสักครู่นี้ใส่หมดเลยนะคะ เริ่มสุกดีแล้ว ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยทำไมถึงต้องใส่ซีอิ๊วดำเพื่อที่ให้สีสันของ หมูที่เราผัดนะคะ มันน่ากินมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำล้างครกนะคะ น้ำล้างครกที่เราบอกว่าไม่ต้องทิ้งเมื่อสักครู่นี้ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เพิ่มน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไปเล็กน้อยพอประมาณค่ะ หลังจากใส่น้ำมันหอยเสร็จแล้วตามด้วยพริกไทย พริกไทยหยอดลงไปตามชอบ เสร็จแล้วคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ชะอมค่ะ ชะอมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ชะอมมันจะสุกง่ายนะคะคนกลับไปกลับมาสัก 2-3 ครั้งชะอมสุกก็ใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องผัดนาน แล้วหมูผัดกะปิยอดชะอมของเรา
หลังจากดูคลิปนี้แล้วลองไปทำหมูผัดชะอมใส่กะปิของเรานะคะรับรองว่าอร่อยค่ะสูตรนี้นะคะกินแล้วไม่เบื่อไม่เลี่ยนนะคะอร่อยทุกทีกินแต่น้ำพริกกะปินะคะชะอมน้ำพริกกะปิวันนี้มากินหมูผัดชะอมกะปิกันบ้างอร่อยค่ะเมนูขายเลยนะคะเมนูนี้ดีมากๆเลยค่ะ